สวัสดีครับมาพบกับรายการนชไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้ผมอยู่จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบตำบลบางสะเล วันนี้ผมมาหาพี่อดีตนักโทษคนหนึ่งนะพี่ขวัญนะพ้นโทษออกมาแล้วมาประกอบอาชีพเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็แต่งรถด้วยตามผมไปเลยครับ สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับ
โอ้โห พี่ขวัญเนี่ยเป็นอดีตนักโทษเนี่ยติดทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย
ก็รวมๆประมาณ8รอบได้มั้ง
8 รอบโอ้โห8 รอบนี่ก็คือแบบโอ้โห
ก็
สุดๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คือ8 รอบนี่พี่โดนคดีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีคดียาแล้วมีทำร้ายร่างกายครับ
ทำร้ายร่างกาย
ครับ
แต่ละรอบนี่ติดนานไหม
ก็5 ปีอัพ
5 ปีอัพ ขอโทษนะพี่ปัจจุบันพี่อายุเท่าไหร่ฮะ
43ครับ
43แต่ยังดูหนุ่มอยู่นะท่านผู้ชมดูหนุ่มอยู่นะฮะเอาล่ะวันนี้รายการนชไม่ทิ้งกันเนี่ยมาหาพี่เนี่ยถึงจังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่า
ตำบลบางสะเล
ตำบลบางสะเลนะฮะ
ครับ
พี่พ้นโทษรอบนี้มานานแค่ไหน
ก็อยู่ประมาณ7 ปีกว่าแล้วครับ
และออกมา7 ปีกว่าแล้วมาเปิดร้านแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเริ่มต้นจากศูนย์ คือออกมาก็รับจ้างแบกหามแล้วก็ใช้ความอดทนเอาใช้ความอดทนแล้วสู้ชีวิตกันมาคือกับแฟน2 คน
อืม
ก็สู้กันมาแล้วก็ แบบว่า เก็บเงินเล็กเงินน้อย
อืม
มาสู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยจนมีทุกวันนี้
จนมาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้
ใช่ครับ
และความรู้พวกนี้พี่เอามาจากไหนเนี่ย
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับอยู่ชื่อโคกชลบุรี
อ่า
คอยแนะนำ
เขาเก่งด้านนี้
ใช่ครับเขาเป็นช่างอยู่ที่ชลบุรี
อ่า
ไปเจอที่แปดริ้ว
เขาก็คอยมาให้วิชาแนะนำสอนเราด้วยให้เราสามารถมีอาชีพแบบนี้ได้
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหที่พี่การันตีกล้าพูดเลยว่า ร้านเนี่ยเงินบริสุทธิ์หมดเลยฮะ
ใช่ครับ100%ครับ
100%
ครับ
โอ้โห ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนฮะที่ตั้ง
อยู่แถวซอยนุ่นฟินบางสะเลครับ
ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาซ่อมมาแต่งรถต้องติดต่อเบอร์
062-718-0992 ครับ
0992โดยส่วนใหญ่เนี่ยร้านพี่ทำอะไรบ้างโดยหลักเลย
ก็ ทุกอย่างครับปะยางเปลี่ยนยาง modify built in อะไรพวกนี้ครับ
แล้วมันมีเด็กแว้นกวนเมืองไหมเด็กชนนะที่เข้ามาซ่อมแบบให้พี่ซ่อมแล้วไปแป้นแป้นแป้นมีไหม
ก็มีบ้างครับแต่บางทีก็บอกว่าถ้าข้างในหมู่บ้านอย่านะอะไรอย่างเงี้ยขอบอกออกไปข้างนอกอย่างเดียว
ก็สอนเด็กๆว่าไปข้างนอกอย่าไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือสามารถมีความสามารถแต่งรถแข่งอะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ ได้ครับ
ถึงขั้นนั้นเลย
ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาท่านผู้ชมอ่ะพี่ขวัญเนี่ย รายได้เป็นยังไงเนี่ยอยู่ได้ไหม
ก็พอประมาณครับอยู่ได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกน้องได้อะไรได้ครับ
โอ้โหมีลูกน้องกี่คน
2 คนครับ
ผ่านเรือนจำไหม
ไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ผ่านนะแม่ต้องผ่านเรือนจำมาถ้าเกิดมีคนพ้นโทษจากเรือนจำมาสมมตินะ
ก็มีรับน้องใหม่มาคนหนึ่งคือ ส่งให้เขาเรียนกศนเอา ก็คือสนับสนุนน้อง
ให้เขาไปเรียน
ใช่
ให้มีการศึกษาติดตัวไว้อ้าวตอนเนี้ยรายได้อย่างเงี้ยคือในแต่ละวันเนี่ยมันมีคนเข้ามาทำกับพี่ทุกวันเลยไหม
ใช่ ก็ทุกวันครับ
ค่อนข้างทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันครับ
มีลูกค้าประจำไหม
มีเยอะครับ
ลูกค้าประจำมีเยอะโอ้โห
ครับ
เอาละเพื่อนๆชลบุรีบางเสร่ทั้งหลายต้องรู้จักพี่ขวัญอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ก็สามารถมาได้หรือว่าคนที่แบบบางทีมาจากที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดถูกอกถูกใจก็สามารถมา
แวะมาได้ครับ
ลองแวะมาทำดูได้นะฮะรถแต่งนู่นแต่งนี่ โดยนี่สองจังหวะเนี่ย
สองจังหวะครับ
L L L อะไรเนี่ย
LS กับ D
LS โอ้โหสมัยผมเลยนะ LS D เนี่ย
ครับ
แล้วโดยหลักเนี่ยรถเวลาเขามาซ่อมมาทำในรถประเภทไหนพี่
ก็รถบ้านๆบางทีแบบรถแบบอยากเด็กวัยรุ่นแบบอยากแบบวิ่งหน่อยพี่อัพให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ให้รถมันวิ่งขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อัพให้นิดนึง
แล้วมีขาจรมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเยอะไหม
มีเยอะครับเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านที่ว่าแบบทำงานหากินอยู่แถวๆเนี้ยครับ
อ่า
ก็คือว่ามาปะยางเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมีผลไหมพี่รอยสักที่แขนพี่กับชาวบ้านทั่วไปเวลาพี่ทำร้านรถแบบนี้
ไม่มีนะครับเพราะคนแถวนี้เขาชิน <laughs>
เขาชิน
ชินกับผม
กับพ่อชินกับพี่ขวัญนึกว่าแถวนี้ติดกันหมดอ๋อไม่ใช่นะคือชินกับพี่
<laughs> ครับผม
คือชาวบ้านแถวนี้ก็โอเคแบบเอ็นดูรักพี่พี่มีเสียงดังแบบเข้าหมู่บ้านไหมเบิ้ลรถยังไม่มีนะ
ใช่ ก็น้อยครั้งครับ
อ่า
น้อยน้อยครั้งคือว่านอกจากว่ารถเราไปแข่งอะไรเงี้ยแข่งสนาม
อ่า อ่า
เราก็มาลองเล่นกัน
เอาละฮะใครสนับสนุนพี่ขวัญก็ยินดีนะนี่ก็คือนชไม่ทิ้งกันพี่ขวัญก็เป็นอดีตนักโทษหนึ่งคนที่สามารถกลับเนื้อกลับตัวได้กล้าพูดได้ว่าทำอาชีพสุจริต 100% ประสบการณ์8
100%ครับ
ปีที่ติดคุกมาเด็กชนนะไม่ธรรมดานะรู้ไหมเด็กชนเนี่ยแสบสุดๆรู้กันอยู่แต่ไม่ค่อยออกรายการผมบอกเด็กชนมาออกกันหน่อยนะ
ใช่
อยากให้พี่ขวัญเนี่ย เขาเรียกว่าบอกพูดถึงบทเรียนชีวิตที่เคยผิดพลาดเผื่อบางคนอาจจะหลงผิดอยู่เผื่อจะฉุดคิดได้อ่ะสักนิดหนึ่งพี่
ก็ วัยรุ่นนะครับถ้าแบบยังหลงคะนองอยู่ก็คือว่าขอให้ พอบทเรียนมันมีอยู่กับตัวพี่แล้วครับ <laughs> ก็คือว่า อะไรไม่ดีก็ขอให้เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าติดคุกเข้าไปเป็นไงพี่
มันไม่คุ้มนะ ติดเข้าไปข้างในมันไม่คุ้มเสียเวลาเสียโอกาสเสียอะไรอย่าง
เสียหลายอย่างอ่ะฮะนี่คือวิทยาทานของพี่ขวัญนะฝากท่านผู้ชมติดตามหรือให้กำลังใจผ่านคลิปวิดีโอด้วยแต่วันนี้ผมกับพี่ขวัญสองคนรายการนชไม่ทิ้งกันขอไปก่อนฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ